Toyota Hilux ปี 2026 ถือกำเนิดขึ้นในฐานะสัญลักษณ์ของความทนทานที่ผสานเข้ากับความทันสมัยอย่างเหนือระดับ วิศวกรรมที่สร้างเพื่อโลกยุคใหม่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะ ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีอัจฉริยะดีไซน์ภายนอกเผยให้เห็นความแข็งแรงตั้งแต่แรกพบ ตัวถังที่บึกบึนเส้นสายทรงพลังและโครงสร้างที่ถูกออกแบบให้รับมือกับทุกเส้นทาง ตั้งแต่ภูเขาสูงทะเลทรายกว้างไปจนถึงถนนเมืองที่เต็มไปด้วยความท้าทายของยุคดิจิทัล ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมรูปทรงกันชนและกระจังหน้าใหม่ที่ดูแข็งแกร่งเหมือนเกราะเหล็ก พร้อมคานกันกระแทกและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยปกป้องส่วนสำคัญทั้งหมด สื่อถึงความพร้อมในการผจญภัยอย่างแท้จริง ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ประตูท้ายเสริมกลไกช่วยยอกลงอย่างนุ่มนวล พร้อมช่องยึดสัมภาระและระบบรางยึดอุปกรณ์ที่ออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและการเดินทางไกล พื้นที่กระบะยังมีช่องเก็บของกันน้ำและปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์ใช้งานกลางแจ้ง เรียกได้ว่าพร้อมสำหรับงานหนักและกิจกรรมกลางแจ้งทุกรูปแบบ หัวใจของรถรุ่นนี้คือระบบดีเซลไฮบริดที่ผสานกำลังไฟฟ้าเข้ากับความทรหดแบบดั้งเดิม แรงบิดตอบสนองฉับไวตั้งแต่รอบเครื่องต่ำ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มพละกำลังเวลาออกตัวหรือไต่ทางชัน ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง ระบบขับเคลื่อน 4WD อัจฉริยะสามารถประมวลผลพื้นผิวถนนแบบเรียลไทม์และส่งกำลังไปยังล้อได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นหินโคลนทรายหรือหิมะระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติให้ความนุ่มนวลแม้ในภารกิจสุดโหด ขณะที่โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กความแข็งแรงสูงผสมผสานกับน้ำหนักที่เบาลง สร้างสมดุลระหว่างความทนทานและสมรรถนะ ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารแล้วว่าจะพบกับอารมณ์ความหรูแบบสมบุกสมบัน เบาะหนังเย็บรายละเอียดที่สะท้อนแรงบันดาลใจจากภูมิประเทศธรรมชาติ แผงคอนโซลเรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบไร้สายเต็มรูปแบบจอเรือนไมล์ดิจิทัลและระบบนำทางอัจฉริยะพร้อมข้อมูลภูมิประเทศสำหรับสายออฟโรดโดยเฉพาะ ปุ่มควบคุมและสวิตช์ต่างๆ ถูกจัดวางอย่างแข็งแรงและจับถนัดมือเหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เปื้อนฝุ่นหรือโคลน ระบบไฟ ambient ให้บรรยากาศสบายตาในช่วงค่ำเสริมด้วยวัสดุคุณภาพสูงและฉนวนกันเสียงขั้นสุดยอด ทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้ในสภาพถนนที่ท้าทายที่สุด ระบบความปลอดภัยล้ำสมัยรวมทั้งกล้องรอบทิศทาง เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนจุดบอดและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทำงานประสานกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง แม้จะมีเทคโนโลยีมากมายแต่ Hilux ยังให้ความรู้สึกเป็นพาหนะที่พร้อมให้ผู้ขับควบคุมอย่างเต็มที่ เป็นเหมือนคู่หูมากกว่าคอมพิวเตอร์สั่งงาน เมื่ออยู่บนถนนเรียบการเร่งแซงเป็นไปได้อย่างราบรื่นและทรงพลัง พวงมาลัยตอบสนองไวและมั่นคงระบบช่วงล่างให้ความมั่นใจในทางโค้งและการขับขี่ระยะไกล ส่วนบนเส้นทางออฟโรด Hilux 2026 เปลี่ยนลักษณะเป็นนักผจญภัยอย่างแท้จริง ระบบควบคุมแรงบิดแบบเรียลไทม์ช่วยให้ปีนเขา ขึ้นหินหรือไต่หลุมโคลนได้อย่างง่ายดาย ระบบป้องกันใต้ท้องรถที่แข็งแรงช่วยรับแรงกระแทกได้อย่างมั่นใจ และความสามารถในการลุยน้ำที่มากขึ้นทำให้ไม่หวั่นต่อสภาพภูมิประเทศใด ๆ ลูกค้ายังสามารถเลือกแพ็กเกจแต่งจากโรงงานได้ เช่นชุดไฟเลดรอบคันราวหลังคาวิน สอแนกกิลอ สนอเกล และอุปกรณ์ออฟโรดครบชุดหรือเลือกเวอร์ชั่นหรูพร้อมเบาะระบายอากาศ ระบบเสียงพรีเมียม และจอแสดงผลแบบพาโนรามา Hilux ยังคงตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ที่เน้นความเรียบง่ายทนทาน และผู้ที่ต้องการยานยนต์สำหรับเดินทางสำรวจและสร้างแรงบันดาลใจในโลกกว้าง Toyota Hilux 2026 จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของตำนานที่ไม่เคยแพ้สถานการณ์ใดในประวัติศาสตร์ ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความอึดเชื่อถือได้พร้อมเผชิญหน้ากับเส้นทางทั้งที่มีและไม่มีบนแผนที่ แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นยานยนต์ยุคใหม่ที่พร้อมเข้าสู่โลกของสมาร์ทเทคโนโลยี พลังงานทางเลือกและความหรูหราสไตล์พรีเมียมมันคือคำตอบสำหรับคนที่ต้องการความแข็งแกร่งไม่ลดทอนความล้ำสมัย และเทคโนโลยีที่เข้ามา เสริม ไม่ใช่ แทนที่ ความเชื่อมั่นของผู้ขับขี่ Hilux ยังคงเป็นสัญญาว่าไม่ว่าโลกจะท้าทายแค่ไหน ไม่ว่าจะไกลเพียงใดหรือเส้นทางจะโหดขนาดไหนรถคันนี้จะเป็นคู่หูที่พร้อมก้าวไปด้วยกันอย่างไม่หวั่นไหว